สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ เราดูภาค 2 กันมาสักพักหนึ่งนะฮะพอดีช่วงนั้นได้โอกาสอัด Red Alert 2 พอดีนะ ก็เลยจัดไปซะหน่อยนะฮะอ่ะวันนี้เราก็กลับมาอยู่ กันในภาค 3 นะฮะ ซึ่งเราอยู่กับคุณนารูโตะสไตล์ X นะฮะ เล่นเป็นพันธมิตรสีแดงอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณ x.cloud นะฮะ X Cloud จาก clan BSM นะครับผม เป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีเหลืองนะครับผม อยู่ฝั่งขวานะฮะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Infinity Isle นะฮะ ซึ่งเป็น map ที่มีความ สมมาตร นิดหน่อยนะฮะ เกือบจะไม่สมมาตรนะ ใช้คำนี้แล้วกันนะ <laughs> อ่ะ โอเค ฝั่งสีแดง โอ้โห เปิดเป็นค่ายฝึกทหาร 2 ค่ายเลยนะ โรงทหารนั่นเองนะครับ boot camp นะ ชื่อภาษาอังกฤษนะ แล้วก็สร้างวิศวกรขึ้นมานะ engineer นะ เข้าไปยึดปันจันขุดเจาะน้ำมันเรียบร้อยนะ แล้วก็ปั๊มทหารออกมาอย่างเยอะ โอ้โห จะเล่น Infantry Rush นะ ดูทรงแล้ว Peacekeeper เน้นๆเลยนะซึ่ง Peacekeeper เนี่ยเราก็รู้กันดีนะว่าเป็น unit ทหารราบ tier 1ที่สร้าง damage ได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วสร้างได้เร็วสร้างได้ถูกด้วยนะ น่าจะราคาสัก 200 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ไหม 200 โอเค ใช่จริงๆด้วยนะ กดมา โอ้โห 20 คนเลยเหรอ ตรงนี้เท่าไหร่โอเค อ่ะ เอาเป็นว่าก็เยอะอยู่นะ อ่ะ ฝั่งสีเหลืองนะครับ โอเค ยึดบ่อน้ำมันไปได้นะ แต่ว่าฝั่งสีแดง เอ้ย ฝั่งสีแดงมีโรงเก็บแร่แค่โรงเดียว โอ้โห แล้วปั๊มทหารออกมาอย่างเยอะเลยนะเนี่ย ตรงนี้ไงครับ อ่ะ เคลียร์บ้านนะฮะ แต่ตรงนี้มี MCV ไหลตามมาด้วย โอ้โห จะสร้าง MCV ไปเหยียบแล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองคิดอะไรครับเนี่ย โอ้โห คุณคิดอะไรอยู่ครับ เครื่องกำเนิดโรงฝึกนะฮะ Dojo Core นะครับ เอาไว้กลางเป็นโรงทหาร โอ้ my god 6 คันนะฮะ 1 2 3 4 5 6 โอเค ใช่นะ 6 คัน โอ้โห คือจะเอามาไล่เหยียบทหารนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเหยียบได้นะ เพราะว่าฝั่งสีแดงเขาก็ดึง MCV มาด้วยนะเนี่ย มันก็จะโดนเหยียบไปนะอ่านยังไง โดนไปแล้วคันหนึ่งนะคันนี้ก็โดนยิงแตกไปนะเรียบร้อยครับ โดนเหยียบไปอีกนะ แล้วที่เหลือก็เอาเข้าประชิด นอกจากจะเหยียบแล้วก็ไปทำระเบิดพลีชีพได้ด้วยนะเนี่ย แล้วคันนี้ว่าไง ก็ยังอยู่นะฮะ แล้วยังไม่กลางด้วยนะ ฝั่งสีเหลืองว่าไงครับ ภาพ MCV มาไล่เหยียบทหารคืนด้วยนะจังหวะนี้แล้วคันนี้ ก็โดนยิงไปแล้วก็บึ้มนะฮะ โอ้โห แล้วฝั่งสีแดงไม่เล่นสนามบินนะฮะ เล่นเป็นฝั่งพันธมิตรแต่ไม่ได้เล่นสนามบิน มีโรงเก็บแร่แค่โรงเดียวนะ แต่ว่าฝั่งสีเหลืองนี่มี 2 โรงเลยนะ แถมมีบ่อน้ำมันด้วยeconomy ก็น่าจะแข็งแกร่งหน่อยนะฮะ แต่ว่าเจอทหารราบไหลมาเป็นฝูงนี่เนี่ย น่าจะกันยากนะครับผม โอ้โห แล้วอุตส่าห์มีเทงุมาแล้วด้วยนะ หุ่นรบเทงุนะ โดนทหารแจ๊บไล่ยิงนะจังหวะนี้ โอเค โรงรถอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าสร้างออกมาเนี่ยก็น่าจะโดน MCV เหยียบเลยนะ ว่าแต่สร้างเป็นอะไรมิทราบนะ tier 2นะ อัปเกรด tier 2นี้ผมว่าน่าจะต้องเป็นสึนามินะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับมีเอา MCV มาไล่เหยียบโอ้โห Peacekeeper ตายไปหลายศพเลยนะฮะแล้วหลังโรงรถนี่ก็มี พลทหาร missile นะฮะ Javelin Soldier นะครับ ยิงไม่ทันนะสึนามิออกมาแล้วนะครับเกือบโดนเหยียบนะสึนามิตอนนี้ก็ วิ่งหนีตายจาก MCV ของฝั่งสีแดงอยู่นะฮะเปิดเกราะเลยนะครับมันก็จะ regen เลือดได้นะฮะแล้วตรงนี้ก็มาเจอทหารรุมกระหน่ำยิงเข้าไปอีกนะ นี่ครับบึ้มไปแล้วนะฮะไม่ไหวนะครับ โอ้โหส่วนตรงนี้ MCV ก็ขึ้นมากะจะเหยียบนะฮะแต่ยังไม่ได้นะครับ ฝั่งสีแดง <coughs> ฝั่งสีแดงดึงทหารหนีออกได้ก่อนนะฮะอย่างรวดเร็วตรงนี้ว่าไงฮะกลางฐานเลยนะสถานีก่อสร้างฝั่งสีแดงมาแล้วนะครับไม่ทราบว่าจะสร้างอะไรนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยฝั่งสีเหลืองก็กลางด้วยเช่นกันนะแต่ว่าเลือดเหลืองนะครับสักพักก็จะแดงนะเรียบร้อยครับกดสร้างอะไรออกมา สร้างอะไรออกมาสร้างทันไหมไม่ทันนะถ้าสร้างเป็น nano core ออกมาทันเนี่ยก็ น่าจะเอามาไล่เหยียบทหารฝูงนี้ได้อยู่นะฮะโอ้ย ลิ้นพันกันขออภัยนะแต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้นะมีบั๊กอันนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะ บั๊กโมเดล <laughs> โอเคฝั่งสีเหลืองขายสิ่งก่อสร้างทิ้งยอมแพ้นะครับผมเรียบร้อยนะฮะโอ้โห X Cloud แพ้นะฮะภาษาอังกฤษใช้คำว่า defeated นะ แต่ว่าเป็นแท็กติกที่ไม่ค่อยได้เห็นนะ สำหรับฝั่งพันธมิตรนะฮะที่จะแบบปั๊มทหารออกมาเยอะๆแล้วก็โถมเข้าใส่ศัตรูนะเพื่อทำการ rush นะจบเกมอย่างรวดเร็วนะ แต่ว่าสรุปแล้วสุดท้ายชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณนารูโตะสไตล์ X ฝั่งสีแดงนะแล้วคนดูจำนวน unit สิอันนี้เนี่ยทหารล้วนๆเลยนะฮะ สิ่งปลูกสร้างก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคไม่เยอะทรัพยากร ก็ไม่ต้องอธิบายนะฝั่งสีเหลืองเยอะกว่าอยู่แล้วนะเพราะว่าเขา เล่นโรงเก็บแร่ทั้ง2โรงนะแถมมีบ่อน้ำมันด้วยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ